สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับทุกคนนะคะ วันนี้วันที่ห้า วันที่ห้าพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ สาวดำพารวยก็จะลงตัวเลขเด่น สี่ ตัวบนนะคะ ให้กับ เอฟ ซี นะคะ หลายๆท่านคอมเมนต์มาว่าไม่เห็น ทำไมถึงไม่เห็นคะ สาวดำก็ลงอยู่นะคะ วันอากาศร้อนมาก ร้อนจน ร้อนจนปวดหัว ร้อนจน ร้อน ร้อนจนปวดหัว ร้อนจนสั่น สาวดำเป็นไข้อย่างแรงเลยค่ะ โอ้ย ร้อนอะไรร้อนขนาดนี้ ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยเจอร้อนขนาดนี้ ร้อนจนปวดหัว ร้อนจนตาฝ้าตาฟางเลยค่ะ ขับรถไม่ได้เลย ตามันมืดมัว อยู่ในห้องก็มันก็วินค่ะ วินม่องม่องม่องเลยวิน อันนี้คือสูตรที่หนึ่งนะคะ เอฟ ซี ที่รักทุกท่านช่วยแคปไปด้วยนะคะ แคปไปด้วยจ้ะนะคะ ไม่สบายก็เป็นเรื่องของไม่สบาย แต่เรื่องแนวทางก็ต้องลงเนาะ เออ สามตัวตัวบนอันนี้สาวดำก็ทำไปแล้วนะคะ สูตรที่หนึ่งนะคะ อันนี้สูตรที่หนึ่ง เราก็มาเดินต่อนะคะ เอฟ ซี ดูแล้วก็แคปไปเลยจากแคปเลยนะ สาวดำจะไม่อ่านค่ะ ให้ท่านแคปไปเลยจ้ะสูตรเด่น ศูนย์เก้าห้าสี่ นะคะอันนี้สาวดำก็จะมาเขียนตัดแยกให้นะคะ ที่สาวดำคิดว่างวดนี้น่าจะมีศูนย์นะคะ สาวดำคิดว่ามันยังไงก็ต้องมีศูนย์นะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาตั้งก่อน ตั้งนะคะ ตั้งสาม ตั้งเก้า ตั้งศูนย์ ตั้งสี่ ทั้งสี่นะคะ โอ้ยเป็นไข้พ่อแม่พี่น้องนั่นเป็นหลายมือนี่ เมื่อวานนี่ก็ยังไข้แน่อยู่เมื่อวานนั่งขับรถมา ขับรถมามาหอดพี่แล้วพี่น้องมาหอดอำเภอไชยวาน นัดกับลูกดอลลาร์นัดกับพ่อแต้ม ไว้แล้วว่าสิไปตอนเช้า มื้อนี้แดดร้อนร้อนหลายจนว่านั่งไข้ กิน กินยาไปแล้วกินยา ฟ้าทลายโจรไปแล้วสองเม็ด แล้วก็กินยา อิหยังก็ยา ยาพาราเม็ดหนึ่งแล้วก็ยาแก้แพ้เม็ดหนึ่งพี่น้อง อันนี้สูตรที่สามเนาะ เอฟ ซี มาพอเห็นนั่นก็เลยว่าเอา คือว่าพอเห็นเนาะวันนี้เนาะ เดี๋ยวน่าเอาลงให้อีกค่ะ ผู้จังหนึ่งเพิ่นผู้จังหนึ่งเพิ่นก็สิบ่ได้เบิ่งบ่ได้กดบ่ได้กดติดตามไว้เนาะ บ่ได้กดติดตามไว้ก็เลย บ่เห็น อันนี้เขาก็ตัด เราก็ตัด จะเป็นยังไม่ได้เป็น สามบ่ สองตัวบนล่าง สามเก้า ศูนย์ สี่สาม สี่เก้าเว้ยศูนย์เก้า เก้าสี่ แล้วก็เป็นเก้าศูนย์เก้าสี่ โอ้จะได้มาเอ ตั้งแต่เกิดมาเกิดมาตั้งแต่เกิดมาน้อยๆจนว่าอายุหกสิบหก สิเก้าหกสิบเจ็ดนางบ่เคยเจอฮ้อนขนาดนี้เลย ฮ้อนจนไข่กับมองเลยแม่พี่น้องปะโถ มาสร้างเป็นแท้ สามศูนย์เก้า สามศูนย์เก้า เก้าศูนย์สาม ศูนย์เก้าสาม สี่ สี่สามเก้า เก้าสามสี่ สามเก้าสี่ สามกับสี่แล้วบัดนี้มันสิเป็นศูนย์ถึงนี่ ศูนย์ นั่งมักไปน้องเอ้ยงวดนั่งมักศูนย์ ศูนย์ไอ้ศูนย์สี่สามนะ ศูนย์สามสี่ สี่สามศูนย์ ศูนย์ สาม สี่ศูนย์ นี่ได้เป็นเก้าเท่านี้ เก้าสี่ศูนย์ ศูนย์สี่เก้า เก้าศูนย์เนาะพี่น้องนะ พี่น้องแคปไว้ได้เด้อจ้ะ แคปไว้นะจ้ะแคปไว้แน่ เอา ฮัลโหลจ้าไปสบายจ้ะเป็นไข้อย่างแรงเดี๋ยวจะ จ้าไม่สบายจ้าเดี๋ยวมัน สงสงสัยจะติดโควิดนะค่ะ ไม่มีเสียงเลยเป็นไข้อย่างแรง ก็อยู่ที่บ้านเดี๋ยวจะโทรกลับไปนะคะ พี่น้องเบิ่งนะเด้อพี่น้องเบิ่งนะ น่าลงเห็นแล้วแคปไว้เด้อพี่น้อง เด่นศูนย์เก้าห้าสี่ ชุดที่สอง เด่นโอ้ไปสั้นเนาะมันนี่ <laughs> โอ้ย อย่าง เอฟ ซี เพิ่นถา เพิ่นบอกว่ารอสูตรสี่โตนั่นก็เลยเอาลงให้ พี่น้อง สูตรนี้ก็สิเป็นเด่นไอ้ เด่นสี่ห้าเก้าสามจ้ะ พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนั่นสูตรนั่นสูตรที่สองค่ะ ว้าย อันนี้สูตรที่สาม โอ้ โอ้ยสงสัยอันนี้สิ นั่นแล้ว พี่น้องพิจารณาเบิ่งเด้อจ้ะ ไอ้สูตรเด่น สูตรเด่นสี่สี่โตจ้ะ พี่น้องลองเบิ่งเนาะ สูตรที่สามเด้อพี่น้องอันนี้นะ เอาไว้สามสูตรนะจ๊ะ มีหลักฐานชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อพี่น้องนะ ไข้ไข้ย่างแห้งแล้วก็โตฮ้อนแล้วก็เจ็บคอ ค่ะเจ็บคอแล้วก็น้ำมูกไหลแล้วก็ ตานี่มัน มันคือมืนบ่ขึ้นนะจ๊ะมันเป็นก็คือจะคน หิวนอนเนี่ยแต่มันมันถึงบ่แม่นจ้ะ ไอ้ตาก็เป็นแดงๆคือจะคนสิเป็นตาแดงนี่แม่จ้ะ คือจะคนสิเป็นตาแดงนี่แหละนะว่าเอา ก็เมื่อวานนี่ก็ดีๆอยู่ขับรถมา อ๋อก็เป็นมื้อนี้ก็ประมาณ ประมาณเที่ยงนี่ก็โอ้ยร้อนหลายร้อนจนนั่งอยากอยากไห้เลย โอ้ยร้อนคักร้อนแน่จนว่านั่ง จนว่านั่งยอมเลยว่าโอ้ยตั้งแต่เกิดมาบ่เคย บ่เคยร้อนคักร้อนแน่ปานนี้ ร้อนจนว่าไข้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้นางเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้ะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์สูตรสามตัวบน มีเด่นสี่ตัวเนาะพี่น้องเข้ามากันแล้วก็ซื้อเอาเด้อจ้า อันนี้เราลงให้สามสูตรนะพี่น้อง ลงให้สามสูตรพี่น้องนับเบิ่งได้ มักจัดเด้อพี่น้อง สูตรเด่นสี่โตนั่งลงให้สูตรหนึ่งสูตรสองกับสูตรสามจ้ะ พี่น้องเบิ่งเด้อ หลักเอ่อการเบิ่งพี่น้องเบิ่งว่าอันนี้ อันนี้มีเก้าเก้าหยังเก้าสามเก้าสี่ พี่น้องก็เบิ่งเด้อนี่ เก้าสามเก้าสี่เก้าห้าอันนี้เก้าสามเก้าสี่เก้าศูนย์จ้ะ ต้องเบิ่งให้ จ้ะแต่น้ำเขาสิซื้อจ้ะ แล้วอันนี้ได้ป่ะนี่ไอ้ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็มี มี อันนี้มีศูนย์เก้าสี่ห้า อันนี้มีศูนย์เก้าสี่สามเนี่ยพี่น้อง นี่ล่ะที่นั่งว่าคันมันเข้าแล้วมันสิเข้าสองสามสูตรเลยค่ะ เพราะว่ามันสิ เลี่ยมล้ำกันแค่แต้มเดียวขอทุกคนโชคดีเด้อพี่น้องนะ ลำลำรวยๆเด้อจ้า นั่งก็สิไปกินยาก็สินอนก่อนเด้อบัดนี้ ขอทุกท่านโชคดีเด้อจ้า